นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เปตานังทักขินังคัจจาปุเพกตะมนุสสรันติ ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้ สำแดงยังรัตธรรมเทศนา โปรด สมณศรัทธาและ มูลศรัทธาก็ออกไม่ออกศรัทธาทั้งหลาย ในกาลวันนี้ ได้กระทำบำเพ็ญ ปุญญาราศี อุทิศถวายให้แก่ พระเถระผู้ที่ได้ล่วงลับรับขัน ไปในปลายไปหน้า ก็ขอ ได้
ก็ ไอ้บอย
ฟังสืบไปณ
ไอ้บอยพูดผ่านเข้าไป
โอกาสนี้
ผ่าน
อาตมาภาพได้รับ การอาราธนา จากคณะสงฆ์ วัดพระธรรมจาริกวัดวังใหม่โดยมีพระอาจารย์คำวชิระวังโส ซึ่งได้เป็นพระธรรมจาริกเป็นพระสงฆ์อยู่ที่วัดวังใหม่วัดพระธรรมจาริกแห่งนี้ ได้อาราธนา อาตมาภาพ ได้
ค่อยๆเดินช้าๆนะ
เป็นตัวแทนของในนามคณะพระธรรมจาริก
จับสองมือจับสองมือมันจะสุภาพ ค่อยๆ เดี๋ยวก็เดินไปเดี๋ยวก็ไปยืนแช่ตรงสักจุดหนึ่ง
เพื่อได้มาแสดงพระรัตธรรมเทศนา
เข้าใจไหม แช่เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แช่
ในการ
แล้วก็เปลี่ยนมุมไปเปลี่ยนมุมไปไม่ต้องเข้าใกล้
ออกเมรุประสุมเพลิง
ด้านไหนไม่ต้องเข้าด้านไหนนะ
สรีระสังขาร
แต่อยู่ด้านนอกเนี่ยรอบสี่เหลี่ยมด้านนอกเนี่ยอ่ะ
หลวงพ่อ
เดินได้ใช่ได้หมดเลยตรงที่เขานั้นก็ได้หมดเลย
พระไอสามอินตาปัญโย
ตรงปราสาทก็เดินได้หมดเลย
ซึ่งก็มีศรัทธาบ้านวังใหม่
เดิน ก็
ประกอบไปด้วยพี่น้องชาวลวกพี่น้องเมี่ยน พี่น้องลีซอและมีคนเมือง คนเป็นลาบคนอีสาน เล็กน้อยเป็นศรัทธาเข้าประจำที่นี่ โดยการมรณภาพ เชียงคำเชียงบุญสุดเขต ของหลวงพ่อพระไอสามอินตาปัญโย อดีตพระธรรมจาริกบ้านวังใหม่ อำเภอวังเหนือลำปางแห่งนี้ หลวงพ่อพระอาจารย์อินทปญฺโญ นามสกุลตานำ พระธรรมจาริกผู้รักษาการเจ้าวาดวัดวังใหม่ พระธรรมจาริกอายุได้77 ปีพรรษา 18 ได้มรณภาพลงในวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2567 ในเวลา 18:40 น.ก็ได้มีกำหนดการ ส่งน้ำศพ ในวันอังคารที่ 16 มกราคม 2567 ในเวลา 15 นาฬิกา ก็มีท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธี ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอ เป็นเจ้าเป็นประธาน ได้นำกระทำบุญ มาโดยตลอดทำบุญสตาเมื่อวาน ครบ7 วัน วันที่ 16 ถึงวันที่ 22 มกราคม 2567 และก็ได้ ทำบุญ ออกเมรุส่งสการปอยล้อ ประชุมเพลิงศพ ในวันที่ 16 มีนาคม 2567 ในวันนี้ วัดพระธรรมจาริกวังใหม่หรือวัดวังใหม่ตำบลหนองค้ออำเภอวังเหนือซึ่งเป็นมณฑลพิธี ได้ส่งสการหลวงพ่อพระไอสาม ตั้งแต่เที่ยงกรรมสุดบุญมาถึงก็มีการปั้มเพลงบุญตานมาตามลำดับโดยบทา ศรัทธาสามัคคี สมณะศรัทธามุลศรัทธาทั้งหลายในส่วนโครงการพระธรรมจาริกก็ได้มาร่วมปั้มเพลงกระทำบุญอุทิศส่วนกุศล สวดมาติกาสวดอภิธรรมบังสุกุล ถวายปัจจัยร่วมน้อมทำบุญรำลึก ในคุณงามความดีของท่านเจ้าหลวงพ่อพระไอสาม อินทปัญโยเป็นพระธรรมจาริกผู้อุทิศ เสียสละตนเผยแผ่ธรรมใน โครงการพระธรรมจาริกตลอดจนมรณภาพจนได้เสี่ยงกรรมทุกบุญไป ก็มีสำนักงานพระธรรมจาริกส่วนภูมิภาค วัดศรีโสดาพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ในเมตตาธรรมพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโกศล ผู้อำนวยการสำนักงานพระธรรมจาริกส่วนภูมิภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพมหานคร ในเมตตาธรรมพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราธิบดี ประธานคณะพระธรรมจาริกเจ้าวาดวัดเบญจมบพิตร กรุงเทพมหานคร คณะสงฆ์คณะพระธรรมจาริก ก็ได้มาที่วัดวังใหม่พระธรรมจาริกแห่งนี้เพื่อได้บำเพ็ญทานกุศล อุทิศถวายแด่หลวงพ่อพระไอสามอินทปญโญ ในวันที่ 19 มกราคมและก็วันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา ก็ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ของกินของใช้มาถวายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่พี่น้องชาวบ้านวังใหม่ ด้วยศรัทธาที่เป็นผู้อุปถัมภ์ พระธรรมจาริกคณะสงฆ์วัดวังใหม่พระธรรมจาริกแห่งนี้ก็มีพระอาจารย์ตาลธรรมธโร หัวหน้าศูนย์อบรมและส่งเสริมพระพุทธศาสนาบนพื้นที่สูง จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่เป็นต้นมีพระอาจารย์คำทุพี่คำวชิระวังโส พระธรรมจาริกพ่อนานซ้อยพ่อนานอ่อน พ่ออาจารย์แก่บ้านแก่วัด ได้นำ เอาของมามอบมาปั่นได้มาถวายการต้อนรับถวายภัตตาหารเพลแก่คณะพระธรรมจาริกมาจากวัดสลีโสดาพระอารามหลวง จังหวัดเชียงใหม่และวัดเบญจมบพิตรเพื่อได้กำจูกัน เป็นประเพณีที่ดีงามของชนชาวล้านนาไทย บนแผ่นดินนั้นร่มเย็นด้วยพระ ธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระพุทธศาสนาของเราแห่งหนึ่งในล้านนาประเทศแห่งนี้ที่มี กำลังสามัคคีมาได้น้อยหน้าไปกว่าภาคอื่นๆขออนุโมทนากุศลราศีที่ท่านทั้งหลายก็ออกไม่ออกศรัทธา เจ้าภาพทั้งหลายในฐานะ เป็นเจ้าศรัทธาผู้อุปถัมภ์ค้ำจู วัดวาอารามวัดวังใหม่แห่งนี้และหลวงพ่อ ตุลุงพระไอสามอินทปัญโย ซึ่งเป็นอดีตพระธรรมจาริกได้ล่วงลับดับขันเชื่อมกรรมทุกบุญไปได้มีจิตกุศลสนองคุณได้จัดงาน บำเพ็ญกุศลศพส่งสการขึ้นโดยมีการฟังเทศน์สวดอภิธรรม เป็นระยะเวลา7 คืน 7 วันก่อนที่จะได้ส่งสการ ประชุมเพลิงในวันที่ 16 มีนาคม 2567 ในวันนี้ ทั้งนี้ก็ด้วยความกตัญญู เป็นเหตุบันดาลใจ ก็หวังว่าดวงวิญญาณหลวงพ่อพระไอ่สามอินทปญโญ คงได้รับ ทราบอนุโมทนา แม้ว่าท่านจะได้ ทราบด้วยญาณวิธีใดก็ตาม ซึ่งบรรดาสาธุชนก็ออกไม่ออกศรัทธาทั้งหลาย ต่างก็เชื่อว่า ดวงวิญญาณของท่านคงได้สถิตอยู่ในสวงสวรรค์สุคติภูมิเป็นอย่างแน่แท้ ด้วยแรงกตัญญูดังกล่าวพร้อมกันด้วยความดีของ ท่านตุลุงพระไอสามอินทปัญโยได้ช่วยเป็นพลัง เมื่อท่านเจ้าภาพจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ หลังการมรณภาพทับขันชั้นต่ำสุดบนแห่งตุลุงพระไอสามอินทปัญโย
ท้ายสุดนู้นเลยครับ
และก่อนที่จะส่งสการออกเมรุประชุมเพลิง7 วัน 7 คืนในวันนี้ก็นับได้ว่าเป็นการ เทิดทูนบูชาคุณเป็นการอนุกูลท่านให้ได้ประสบสุข ยิ่งขึ้นนับว่าท่านเจ้าภาพ ก็ออกไม่ออกศรัทธาทั้งหลายได้ปฏิบัติตนได้สอดคล้อง กับพระพุทธภาษิตที่ได้ยกขึ้น ในเบื้องต้นว่าเปตานังทักขินังทัจจา ปุเพกตมนุสรัง เมื่อนึกถึงท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ควรจะบำเพ็ญกุศลอุทิศไปให้ท่าน ทั้งนี้คณะเจ้าภาพก็ออกไม่ออกศรัทธาทั้งหลาย ได้ตระหนักถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อพระสามอินทปัญโย อดีตพระธรรมจาริกวัดวังใหม่แห่งนี้จึงได้น้อมพร้อมใจกันได้จัดงานบำเพ็ญกุศลส่งสการประชุมเพลิงครั้งนี้ก็ด้วยวัตถุจุดประสงค์อยู่3 ประการอันที่หนึ่งเพื่อเทิดทูนคุณงามความดีของท่าน อันที่สองเพื่อแสดงความกตัญญู กตเวที ในฐานะเป็นเจ้าศรัทธาลูกหลานที่ดีอันที่สามเพื่ออุทิศกุศลส่งเสริม ความสุขให้แก่ดวงวิญญาณท่านในส่วนหนึ่งการกระทำของคณะท่านเจ้าภาพคณะสงฆ์ซึ่งมีท่านอาจารย์พระมหานพดล สุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอเป็นต้นเป็นประธานเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสทุกวัดในอำเภอวังเหนือ ท่านนายอำเภอวังเหนือคณะราชการพ่อค้าประชาชนทั้งหลายศรัทธาบ้านวังใหม่แห่งนี้ ทุกรูปทุกคนในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการประกาศเกียรติคุณ ของตนเองตัวเองส่วนหนึ่งได้ทำหน้าที่ของตนเองในฐานะเป็น สมณะสตาศิษยานุศิษย์เจ้าภาพ เจ้าศรัทธาอย่างสมบูรณ์แบบและก็เป็นการทำให้ ใน คณะ บ้านวังใหม่ก็ดีคณะพระธรรมจาริกก็ดี ได้มีชื่อเสียงสูงส่ง ยิ่งขึ้นไปสมกับ บทประพันธ์ที่เพื่อนได้กล่าวว่า ลูกศิษย์ดีศรัทธาดีเป็น สีสง่าหน้า ญาติวงพงษาก็ผ่องใส ถึงเพื่อนญาติมิตรสหายที่ใกล้ไกลก็พอใจสรรเสริญเจริญพร ปัณฑิตานักปราชญ์ทั้งหลายเพื่อนกล่าวว่าตระกูลไหนที่ ตระกูลไหนก็ตามที่พ่อแม่มีลูกดี พ่อแม่นั้นก็นับว่าเป็นผู้มีบุญ ลูกคนไหน ได้พ่อแม่ดีลูกคนนั้นก็นับว่าเป็นคนมีวาสนา วัดวาอารามไหนมีลูกศิษย์ดี มีศรัทธาดีครูบาอาจารย์ก็มีบุญมีบารมี ทั้งหมดก็ล้วนโดยอาศัยปุพเพกตปุญญาตา ก็คือบุญเก่าที่ได้สร้างในชาติปางก่อนเป็นสำคัญ และพร้อมกับความดีที่ได้บำเพ็ญในชาติปัจจุบัน เข้ามาหนุนค้ำ ช่วยหากจะ มีคำถามว่าบุญกุศลที่อุทิศไปนี้จะถึงผู้มรณะผู้ตายไปหรือไม่ ก็มีคำแก้ว่าบุญจะถึงหรือไม่อย่างใด ก็อยู่ที่องค์ประกอบสามลักด้วยกันหนึ่งท่านเจ้าภาพทำบุญแล้วก็อุทิศส่งไปให้สองท่านผู้ตายรับบุญกุศลตนนั้น สามสมบูรณ์ด้วยทักขิไณยบุคคล ผู้ประกอบด้วยศีลธรรมถ้าตรงตามหลักตามอย่างนี้ บุญก็จะถึงแก่ผู้รับเป็นแน่ อุปมาดุจดังการส่งจดหมายญาติโยมท่านนายอำเภอเป็นเก้า ถึงจะ ที่จะถึงแก่ผู้รับได้นั้นก็ต้องประกอบไปด้วยหลักสามประการเหมือนกัน หนึ่งต้องจ่าหน้าซองให้ถูกต้องชัดเจน สองมีผู้รับจดหมายนั้น บุรุษไปรษณีย์นำจดหมายส่งตามที่จ่าหน้าซอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ออกไม่ออกศรัทธา ทุกคนที่เกิดมาแล้ว สุดท้ายปลายทางของชีวิตก็คือความตายมันมีภัยที่อยู่กำฟ้า โลกนี้ก็จึงเปรียบเสมือนบ้านเจ้า ธรรมดาบ้านเจ้านั้นเมื่อผู้เจ้าหมดสัญญาแล้วก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นอยู่หาที่อื่นอยู่ต่อไป หาที่ใหม่ สิ่งของทั้งหลายที่ประจำบ้านเจ้าต้อง อยู่ที่เดิมผู้เจ้าจะถือกรรมสิทธิ์นำไปก็หาไม่ได้ นอกจากตัวเจ้านั้นวันใดคนเราเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วก็เหมือนจากบ้านเจ้า บรรดาทรัพย์สินทุกชนิดก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ในลักษณะยอมส่วนสมบัติส่วนตัวอันได้แก่กรรม คือความดีความชั่วที่ตัวทำไว้ก็จะตามติดไปสู่ภพหน้าได้ บัณฑิตนาถ ในโบราณเพิ่นกล่าวว่าสยังกตานิปุญญานิตัง นิตังสัมปรายิกังบุญที่ทำไว้โดยตนเอง จะเป็นมิตรติดตามไปในภายภพหน้า ไปในภายภพหน้า ดังนั้นก็จึงเห็นได้ว่ากรรมเป็นเรื่องสำคัญมาก สำคัญยิ่งกว่าสมบัติภายนอกมากนัก เหตุนี้จึงบ่ควรประมาทในชีวิตควรรีบทำบุญคิดนั่นก็เป็นบุญกุศล เตรียมตัวเตรียมใจไว้แต่เนิ่นๆ การเตรียมตัวนั้นโบราณนักปราชญ์ตั้งวางลักไว้อยู่สี่ประการหนึ่งรักษาหน้าที่อย่างเคร่งครัดสองตัดความอาลัย สามไร้ความกังวล สี่สนใจธรรมะ เอาก็อธิบายโดยย่อว่าข้อที่หนึ่งรักษาหน้าที่อย่างเคร่งครัดนั้นก็หมายความว่าทุกคนมีหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้น เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ภิกขุสังฆเจ้าก็ดีทหารตำรวจ นักบวชสมณะราษฎร ใครมีหน้าที่อย่างใดก็พยายาม ทำหน้าที่นั้นให้เรียบร้อยทุกประการ ข้อที่สองตัดความอาลัยก็หมายถึงเมื่อเข้าสู่วัยชราแล้วต้องหมั่นสร้างบุญกุศลพยายามละ ความอาลัยอาวรณ์ในทรัพย์สมบัติตลอดจนบุตรธิดา ข้อที่สามไร้ความกังวลก็คืออย่าไปกังวลกับร่างกายเกินไปเช่นเรื่อง ความชราความแก่ความเจ็บไข้ได้ป่วย โรคาอาพาธจนเป็นเหตุให้ เกิดความเสียใจเกินไปกินบ่ได้นอนบ่หลับผลสุดท้ายก็จะทำให้เราได้แก่เกินวัยหรือที่เจ็บน้อยก็เจ็บมากขึ้นเพราะว่าเสียกำลังใจ ข้อที่สี่ได้สนใจธรรมะเพราะว่าธรรมะเป็นยาบำรุงใจ เป็นแสงสว่างที่จะส่องวิถีชีวิตให้ได้เจริญก้าวหน้าต่อไปได้พร้อมทั้งเป็นยานพาหนะที่ สามารถจะนำพาไปสู่สวรรค์นิพพาน ผู้ที่ได้เตรียมตัวโดยตั้งอยู่ในหลักสี่ประการนี้แล้วก็หวังว่าอนาคตของผู้นั้นจะสมบูรณ์ด้วยความสุขตลอดไป เนื่องในการบำเพ็ญกตาธิการกุศล ส่งสการ ในงานออกเมรุประชุมเพลิงหลวงพ่อพระไอสามิตาปัญโย อดีตพระธรรมจาริกเจ้าวาดวัดวังใหม่แห่งนี้เป็นผู้ล่วงลับดับขันธ์เจ้ากรรมสุดบุญ ไปนั้นในขณะนี้ หลวงพ่อพระไอสาม ก็ได้สอนหมู่เฮาท่านทั้งหลายว่า ดวงตา อันกลมเคยคมวาวก็ต้องมาขุ่นขาวเป็นฟางฟ้า เขี้ยวฟันที่เคยเรียบเหมือนระเบียบมุกดาต้องก่ายกลับมาเหลือแต่เหงือกแดงๆ เส้นผมที่เคยดำก็ต้องก่ายกลับมาดูขาวเป็นแป้ง ผิวเคยเต่งตึงประหนึ่งผิว แดงต้องมาเหี่ยวแห้งไม่จำเริญในตา ก็สรุปแต่ความตามที่คณะท่านเจ้าภาพคณะสงฆ์คณะพระธรรมจาริก แม่ออกพ่อออกสตามีนายอำเภอเป็นต้นเป็นประธานทุกๆคนได้มาร่วมกันจัดงานบำเพ็ญกุศลส่งสการประชุมเพลิง ในหลวงพ่อพระไอสามอินทปัญโยตานาม พระธรรมจาริกวังใหม่แห่งนี้อายุได้77 ปี 18 พรรษาด้วยแรงศรัทธาด้วยความกตัญญูกตเวทีด้วยความปรารถนาดีที่จะให้หลวงพ่อพระไอสามอินทปัญโย ได้รับความสุขทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีกตามวิสัยมีลูกศิษย์ดี ศรัทธาที่ดี ด้วยบุญกุศลที่บำเพ็ญนี้ก็จะเป็นพลังบันดาลให้ท่านได้รับสุขสมประสงค์ เนื่องจากทุกคนที่เราเกิดมาจำต้องลาจากโลกนี้ไปในที่สุดฉะนั้นก็จึงต้องเตรียมตัว ที่เพิ่มต่อไปในภายหน้าด้วยการตั้งอยู่ในหลักสี่ประการ รักษาหน้าที่อย่างเคร่งครัดตัดความอาลัย ละความห่วงใยสนใจธรรมะเพื่อจะได้ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนตายเช่นนี้แล้วก็หวังว่าอนาคตผู้นั้นจะต้องแจ่มใส วาสนาบารมีแก่กล้าจะประสบสุขคือมรรคผลนิพพาน ในใต้รัฐธรรมเทศนาในวันนี้ก็ขอกราบอนุโมทนาท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือประธานฝ่ายสงฆ์ท่านนายอำเภอวังเหนือประธานฝ่ายฆราวาส เจ้าศรัทธาผู้จัดการงานทุกท่านทุกคนที่ได้ รวมใจเป็นสามัคคีจัดงานนี้ได้สำเร็จถวายเป็นบูชาต่อกตัญญูหลวงพ่อพระอาจารย์อินทปัญโย อดีตพระธรรมจาริกวัดวังใหม่วัดพระธรรมจาริกวังใหม่แห่งนี้อำนาจบุญกุศลราศีที่คณะสงฆ์คณะพระธรรมจาริกท่านศรัทธาของท่านทั้งหลายได้ต้องเป็นก็ขอบันดลบันดาลให้หลวงพ่อ ตุลงพระอาจารย์อินทปัญโย จงได้ รับอานิสงส์ในการตั้งเป็นบุญประสบสุขในสวงสวรรค์เข้าสู่แดนนิพพานในอนาคตการ สมดังอุทิศเจตนาในฐานะนิยมสมประสงค์จงทุกประการอาตมาภาพท่านพระครูปัญญาสังฆการในนามคณะพระธรรมจาริกในส่วนวัดเบญจมบพิตรดุสิตาวนารามวัดสรีโสดาพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ในนามของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราธิบดีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโกศลแห่งวัดสรีโสดาพระนครเชียงใหม่เป็นต้นเป็นประธานก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายนี้จงได้พลันสำเร็จแก่ท่านทุกท่านที่ได้ปรารถนาสาธุชนในสมาคมแห่งนี้จงเจริญศรีสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์ผลในสิ่งที่ตนปรารถนาจงทุกประการพระประธานวิสัชนาพระธรรมเทศนา ตามกาลนิยมส่งควรแก่เวลาขอยุติลงไว้คงแต่เพียงเช่นนี้เอวังก็มีด้วยประกาศนี้
ไปทางนู้นเลยเดี๋ยวจะมีประเคนแล้วไปอยู่ใกล้ๆโต๊ะหมู่กัน